สวัสดีครับนี่คือสยามสปีด สิบ วินาทีแรกขอถามคุณว่าถ้าผมบอกว่ามี เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ดีไซน์เฉียบ ขับดีแรงเงียบนั่งสบายเทคโนโลยีแน่นปลอดภัยจัดเต็มและราคาก็ยังคงคุ้มแบบค่ายเดิม คุณจะอยากรู้จักไหม ถ้าใช่เตรียมพบกับ สองพันยี่สิบหก BYD อี เจ็ด ที่อาจกลายเป็นตัวจบสำหรับหลายครอบครัวไทย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก BYD e เจ็ด เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกลางที่ได้รับการออกแบบใหม่หมด พร้อมยกระดับสไตล์ความแรงและความฉลาดให้สูงขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น BYD e เจ็ด มากับลุคที่เฉียบคมไฟหน้าทรงเรียวแบบเลดเต็มระบบจัดวางเป็นเส้นสายยาวคล้ายตาเหยี่ยว กระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถไฟฟ้าให้ความรู้สึกเรียบแต่ดุดัน ด้านล่างตกแต่งด้วยเส้นแนวนอนให้มิติที่ดูพรีเมียมขึ้น บอดี้ขนาดพอดีทั้งแนวกว้างและความสูงพร้อมเส้นโค้งด้านข้างที่ต่อเนื่องทำให้รถดูคล่องแต่ยังคงภาพลักษณ์ของรถครอบครัว ล้ออัลลอยคมกริบขนาดใหญ่ช่วยเสริมลุคสปอร์ต ส่วนท้ายของรถมีไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวลากเต็มฝาท้ายให้สัมผัสความล้ำแบบอนาคต และสปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มความสปอร์ตแบบลงตัว เรื่องสมรรถนะ BYD e เจ็ด ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงรองรับทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับตัวท็อปให้แรงม้าที่เรียกว่าสะใจ อัตราเร่งมาเต็มตั้งแต่แตะคันเร่ง ให้ความรู้สึกพุ่งแต่แน่นนุ่มและควบคุมง่าย BYD ให้แบตเตอรี่เบลดที่โดดเด่นเรื่องความปลอดภัยความทนทานและจัดการความร้อนได้ดีทำให้วิ่งไกลขึ้นแบบสบายๆระยะทาง ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ระดับที่ขึ้นเหนือคู่แข่งหลายรุ่น เหมาะทั้งขับในเมืองและเดินทางต่างจังหวัด รองรับชาร์จเร็วทำให้การใช้งานจริงคล่องตัวชาร์จไม่นานก็พร้อมลุยต่อ ช่วงล่าง BYD จูนมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง เข้าโค้งมั่นใจพวงมาลัยตอบสนองฉับไวไม่วอกแวกแม้วิ่งความเร็วสูงเสียงรบกวนน้อยเพราะเน้นการเก็บเสียงเป็นพิเศษด้วยกระจกหลายชั้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง มาดูห้องโดยสารกันบ้าง BYD e เจ็ด ให้บรรยากาศพรีเมียมตั้งแต่เปิดประตู เบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงนั่งสบาย รองรับสรีระดีพื้นที่กว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง แถมพื้นที่เก็บของท้ายก็จุของได้เยอะ เหมาะกับการเดินทางครอบครัวคอนโซลหน้าออกแบบเรียบมินิมอล แต่มีลูกเล่นล้ำยุคหน้าจอกลางทรงกลมมนแบบหมุนได้ BYD Signature รองรับระบบความบันเทิงเต็มระบบ ใช้งานง่ายลื่นและรวดเร็วรองรับภาษาไทยการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบระบบเสียงรอบทิศให้มิติที่ดีดูหนังฟังเพลงเพลินมาก ด้านเทคโนโลยีถือเป็นจุดขายใหญ่ของ BYD e เจ็ด มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง Intelligent Drive ที่ทำงานฉลาดและนิ่งเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติเตือนการชนควบคุมอยู่ในเลนตรวจจับคนเดินถนนสัญญาณไฟระบบกล้องรอบคันความชัดสูงช่วยให้ถอยจอดและใช้ในพื้นที่แคบได้ง่าย เซ็นเซอร์รอบทิศช่วยลดความเสี่ยงเวลาขับในเมืองหรือในที่จราจรแออัด มาพร้อมโหมดขับขี่หลายแบบปรับตามสถานการณ์ได้ทั้งเมืองทางไกลฝนตกหรือถนนลื่น ระบบความปลอดภัยมีให้แบบจัดหนัก ตั้งแต่โครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้แข็งแรงขึ้น ถุงลมรอบคันระบบเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมเสถียรภาพระบบป้องกันลื่นไถลพร้อมระบบตรวจลมยาง BYD ยังเด่นเรื่องแบตเตอรี่ Blade ที่หลายคนยอมรับเรื่องความปลอดภัยสูง ลดความเสี่ยงเรื่องความร้อนและการลุกไหม้ทำให้ผู้ใช้มั่นใจมากขึ้น ด้านราคา BYD อี เจ็ด จัดมาแบบคุ้มค่าในสไตล์ค่ายจีน โดยตั้งราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งหลักอย่าง Tesla Model Y และ Hyundai Ioniq ห้า แต่ได้สเปคจัดเต็มทั้งแบตช่วงล่างเทคโนโลยี และอุปกรณ์มาตรฐานมากกว่าทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวไฟฟ้าที่ใช้งานจริงได้ครบ โดยเฉพาะเรื่องความคุ้มต่อราคาและค่าใช้จ่ายรายปีที่ต่ำกว่ารถน้ำมันมาก ถ้าเทียบกับ Tesla Model Y BYD อี เจ็ด อาจไม่ได้ลุคมินิมอลแบบ Tesla แต่ได้ออปชั่นเยอะกว่าการใช้งานจริงในไทยน่าจะสะดวกกว่า เรื่องช่วงล่างนุ่มกว่าทำให้เหมาะกับถนนบ้านเราส่วน ถ้าเทียบ Ioniq ห้า BYD อี เจ็ด จะให้ดีไซน์เรียบพรีเมียมกว่าเทคโนโลยีภายในแน่นกว่าและระยะทางวิ่งไกลกว่าชาร์จเร็วก็ทำได้ดีเช่นกันเมื่อลองดูตลาดตอนนี้ BYD อี เจ็ด จึงกลายเป็นตัวเต็งที่หลายคนจับตา เพราะให้ทุกอย่างครบแบบไม่ต้องอัพเพิ่มห่อลายจุด สรุปแล้ว BYD อี เจ็ด เป็น SUV ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวไทยที่อยากได้รถสวย ขับดีนั่งสบายเทคโนโลยีเต็มและปลอดภัยในราคาที่เข้าถึงได้ ใครที่กำลังคิดเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า BYD อี เจ็ด คือหนึ่งในตัวเลือกที่ต้องลองจริงๆ ทั้งแรงขับลื่นนิ่งแบตอึดไม่งอแง และออปชั่นที่แน่นจนเหมือนรถยุโรป ถ้าคุณอยากได้รถที่ตอบโจทย์ทุกวันทั้งงาน ขับลูกไปโรงเรียนขับเที่ยวต่างจังหวัดและยังให้ feel ที่ล้ำแบบรถอนาคต BYD อี เจ็ด อาจเป็นคู่หูคันใหม่ที่จะทำให้การขับรถของคุณสนุกและง่ายขึ้นกว่าเดิมสวัสดีครับ นี่คือสยามสปีด สิบ วินาทีแรกขอชวนคุณจินตนาการว่า ถ้าชีวิตการเดินทางทุกวันของคุณเงียบขึ้น นุ่มขึ้นแรงขึ้นมีเทคโนโลยีช่วยขับเต็มมือประหยัดกว่าเดิมหลายเท่า และยังดูดีทุกมุมจนคนมองตามคุณคิดว่าจะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้คำตอบงั้นเตรียมพบกับ สองพันยี่สิบหก BYD อี เจ็ด SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย BYD อี เจ็ด เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่ออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความพรีเมียม มองจากด้านหน้าจะเห็นไฟหน้าเลดทรงเรียวคมที่ให้ลุคจริงจังเหมือนสัตว์นักล่าในความมืด เส้นไฟแบบ Daytime Running ไล่เส้นละเอียดให้ความรู้สึกล้ำยุค กระจังหน้าแบบปิดเรียบเนียนสื่อถึงตัวตนของรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้านล่างมีเส้นดีไซน์ต่อเนื่องเพิ่มความกว้างทำให้ดูมั่นคงขึ้น กันชนหน้าถูกปรับให้มีมิติและบุคลิกเฉียบกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถถูกปั้นเส้นให้ลู่ลมอย่างพิถีพิถัน มือจับแบบพับเรียบช่วยลดแรงต้านลม และยังดูโมเดิร์นล้ออลลอยขนาดใหญ่ลายสปอร์ตให้ความเท่แบบมีระดับ มิติตัวถังอยู่ในระดับที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้ขับในเมืองคล่องแต่ออกต่างจังหวัดก็มั่นใจมุมหลังคาลาดเล็กน้อยช่วยให้ดูสปอร์ตแต่ยังไม่เสียพื้นที่ภายใน ส่วนท้ายรถมีไฟท้ายแบบพาดยาวเต็มเส้น ช่วยให้ช่วงกลางคืนโดดเด่นมากขึ้น สปอยเลอร์หลังเพิ่มความดุดันและดีไซน์กันชนท้ายเรียบหรูให้ความรู้สึกโต แพงและพรีเมียม เปิดประตูเข้ามาจะพบห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูทันทีตั้งแต่มองเห็น เบาะหนังสวยนุ่มรองรับสรีระได้ดีทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้พื้นที่เหลือเฟือสำหรับทุกคนในครอบครัว ที่พักแขนและพื้นที่วางขาจัดมาเต็ม ทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยคอนโซลถือเป็นไฮไลท์ของ BYD เพราะออกแบบแบบเรียบแต่แฝงลูกเล่นล้ำยุคหน้าจอกลางขนาดใหญ่หมุนได้ตามสไตล์ BYD จะตั้งแนวตั้งดูแผนที่หรือหมุนแนวนอนดูวิดีโอก็สะดวก ระบบทำงานลื่นมากรองรับการสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้ใช้งานขณะขับได้ง่ายขึ้น ระบบความบันเทิงมาพร้อมลำโพงคุณภาพดีหอลายจุด ทำให้เสียงชัดลึกเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงรายละเอียดเสียงครบระบบไฟส่องสว่างภายในเป็นแบบ ambient ปรับสีได้ช่วยสร้างบรรยากาศสบายๆเวลาขับตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีแผงชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งแอร์หลังครบทำให้ทุกที่นั่งใช้งานได้สะดวก ด้านสมรรถนะ BYD อี เจ็ด ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง อัตราเร่งตอบสนองทันทีตั้งแต่เริ่มออกตัว ทำให้แซงหรือเร่งขึ้นทางลาดชันทำได้แบบไม่ต้องคิดมาก รุ่นท็อปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีพละกำลังเต็มมือ ยึดเกาะถนนแน่นแม้เจอสภาพถนนเปียกหรือลื่นระบบก็จัดการได้อย่างมั่นใจพวงมาลัยให้ความแม่นไม่เบาเกินไปมีน้ำหนักพอดีทำให้การเลี้ยวหรือเข้าโค้งมีเสถียรภาพ ช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้สอดคล้องกับยางประสิทธิภาพสูง ช่วยซับแรงสะเทือนดีทำให้เวลาวิ่งผ่านถนนครุขระหรือเส้นต่างจังหวัดที่มีหลุมบ่อ ยังให้ความสบายไม่กระเด้งมากส่วนความเงียบในห้องโดยสารก็เป็นจุดเด่นที่หลายคนจะฟิน เพราะ BYD ให้การเก็บเสียงดีเยี่ยมทั้งจากลม ถนนและตัวมอเตอร์เองทำให้คนในรถคุยกันชัดไม่ต้องตะโกน แบตเตอรี่ Blade เอกสิทธิ์ของ BYD ช่วยให้ชาร์จเร็วปลอดภัยและมีความทนทานสูงระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งกว้างขวาง เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและขับเที่ยวต่างจังหวัด จากการทดสอบหลายสำนักมักให้รีวิวเชิงบวกว่า BYD ทำการจัดการพลังงาน